สำหรับตัวกล้วยนะคะที่เรามีความรู้สึกว่าคนไข้ต้องการกำลังใจค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ support จิตใจเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกดี
ใช่ค่ะ ในเคสของปุ๋ยก็เหมือนกันนะคะ ในอย่าง อย่างเช่น คนไข้เดินมาตอนแรกคืออาการดีทุกอย่าง walk in มาไม่มีแค่ไข้ไอเจ็บคออยู่ๆดูไปดูมาโอเคต้องใส่ tube อะไรประมาณนี้ บางเคสเนี่ยเขามีโทรศัพท์มือถือเขาก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองไปด้วย ข้างนอกสถานการณ์ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็จิตใจเขาก็จะทรุดลง
มันจะมีช่วงเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นแบบวันเกิดเนาะเราก็แบบไปเซอร์ไพรส์เขาด้วยการที่แบบให้พยาบาลทุกคนอะไปยืนอยู่ตรงข้างหน้าห้องเขาแล้วก็ปิดม่านตอนนั้นแล้วก็ให้พยาบาลคนนึงเนี่ยเข้าไปข้างในใช่
เข้าไปในห้องเออ
แล้วพอเปิดม่านขึ้นมาเราก็จะมีเค้กก้อนนึงอวยพรเขาแล้วก็
แล้วก็ร้อง Happy Happy Birthday ข้างนอกให้
happy birthday ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านข้างนอกกระจกไปอะไรเงี้ยเขาก็จะยิ้มแล้วก็แบบมีความสุขมากอะไรเงี้ยค่ะเราเห็นทั้งแววตาแล้วก็ปฏิกิริยาตอบกลับมากับเรา
ใช่ค่ะ อืม
กล้วยเป็นคนนึงที่แบบก็ค่อนข้างจะ sensitive แต่ไม่ได้ sensitive ให้เขาเห็นคือเราด้วยชุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
เขาจะไม่สามารถมองเห็นน้ำตาที่เรามันไหลลงมาจากข้างในแต่ว่าพอเราเห็นเขาแบบนั้นอ่ะมันรู้สึกเหมือนแบบมันอยู่ข้างในใจแล้วมันก็แบบออกมาเองโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็พยายามให้กำลังใจเขาก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะก็เวลาแบบมีเคสหรือมีคนไข้ที่แบบอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้กำลังใจเขาเยอะๆเหมือนคนในครอบครัวเราเหมือนคนที่เรารักนะคะเราไม่สามารถที่จะไปดูแลคนในครอบครัวได้ในเวลาแบบนี้ก็นั่นแหละค่ะก็ส่งผ่านจากคนไข้ที่เราได้ดูแลนี่แหละค่ะให้เปรียบเสมือนครอบครัวของเราค่ะ
อืม อืม
สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีครับ
B-News ครับ รายการที่จะสรุปประเด็นสำคัญสาระดีๆ ส่งตรงไปถึงท่านครับ
ครับผม
อาจารย์วายครับ ช่วงนี้เมื่อยมากเลย
อืม
อ้วนขึ้นด้วย
อาจารย์อ้วนตรงไหนครับ ผมนี่สิน้ำหนักขึ้นทำไงดีอาจารย์
อ่าผมคิดออกแล้วเราต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญมาฝึกร่างกายของเราออกกายบริหารครับอาจารย์ครับ
ครับ ดีครับใครดีครับอาจารย์
ครับ เอ๊ะผมคิดก่อน
อาจารย์รู้จักใคร
อาจารย์ทิม หมอทิมจาก Basem
อ๋อ
นะ
ดีเลยครับ
แล้วอาจารย์เอาท่ากายบริหารมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
ได้ครับอาจารย์
รอผมแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
ผมไปเรียกอาจารย์ก่อน
ได้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ทิมครับ วันนี้ครับอาจารย์ผมเป็นตัวแทนของคนที่มีน้ำหนักขึ้นในช่วงภาวะวิกฤตของโควิดครั้งนี้ครับ ผมมีคำถามจะถามอาจารย์ครับ คือทุกๆวันเนี่ยผมอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร กิจกรรมที่เคยทำก็ไม่ได้ทำครับ น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอามัวแต่กินแล้วก็ดูหนังอ่านหนังสืออย่างเงี้ยครับอาจารย์มีวิธีอะไรที่เราจะทำให้เรากลับมาฟิตเหมือนเดิมไหมครับ
เรียกว่าเป็นคำถามที่ดีมากนะครับแล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปไหนกันได้ไกล
ครับ ครับ
หรือว่ายิมหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายส่วนใหญ่เนี่ยปิดเป็นปัญหาอย่างมากเลยครับอาจารย์เพราะว่าเราใช้ชีวิตประจำวันดูหนังทานอาหารบางคนเป็นเชฟเลยครับอาจารย์
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ โอ้ ใช่ครับ
ทำอาหารเป็นประจำ
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับหันมา
ครับ
เขาเรียกว่า be active ก็คือให้สามารถกระตุ้นเรื่องของการใช้งานร่างกายให้มากขึ้น
อืม
ให้ตื่นตัวตลอดเวลา
ครับ
โดยเฉพาะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับในช่วงนี้ นอกจากจะช่วยเรื่องสุขภาพกายแล้วนะครับ ยังช่วยสุขภาพใจได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
เมื่อคุณออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยทำให้สุขภาพจิตที่อาจจะมีความเครียด
ครับ
ยิ่งในช่วงนี้สถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยทำให้เราเครียดมาก การออกกำลังกายมีประโยชน์แน่นอนครับ
ปกติผมไปวิ่งครับอาจารย์แต่ตอนนี้สวนปิดหมดเลยอาจารย์ทำยังไงได้บ้างครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะถกเถียงกัน
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ล่าสุดมันมีการศึกษานะครับของทางยุโรปเนี่ยมีโมเดลจำลองมาว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่ไอจามที่มันมีสารคัดหลั่งออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
อยู่ในช่วงระยะค่อนข้างจะไกลเลยนะครับห้าเมตรถึงสิบเมตรเนี่ยมีการกระจายไปได้ในนักวิ่ง
ครับ ครับ โอ
เพราะฉะนั้นถ้าต้องตอบตามตรงผมไม่ได้คิดว่าห้าม
้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเรายังสามารถที่จะเลือกในการออกกำลังกายโดยการออกมาวิ่งหรือออกมาปั่นจักรยานภายนอกได้ เพียงแต่ว่าต้องดูสถานที่เป็นหลัก สถานที่ออกกำลังกายนั้นมีคนพลุกพล่าน อาจจะต้องเลี่ยงนิดนึงครับ เพราะว่าก็ถือว่ามีความเสี่ยง
ก็คือให้วิ่งเดี่ยวๆคนเดียวจะดีกว่า
ครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็คืออยู่ห่างไกลที่สุด
ครับ
เพราะว่าจากการศึกษาในโมเดลเนี่ยมันไกลได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเลยค่อนข้างจะไกลอ้ยู่
โอ โอ้โฮครับ
ถ้าเกิดว่ามีไอจามนะครับเพียงแต่ว่าเราก็คงบอกไม่ได้หรอกครับว่าคนที่ออกกำลังกายด้วยกันกับเราเป็น
ครับ
ติดเชื้อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือมีความเสี่ยงเราก็ต้องพึงระวังไว้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าในพื้นที่เช่นเป็นบริเวณรอบบ้านของเราเองไม่ได้มีคนอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้สามารถออกมาวิ่งได้แน่นอนครับหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายที่เป็นสวนแต่ว่าไม่มีคนเลยหรือว่าห่างกันค่อนข้างมากเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ครับ
ครับ ครับแล้วถ้าเราใส่แมสตอนวิ่งอาจารย์
เอ่อจริงๆเรื่องของการศึกษาในการใส่แมสเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าการใส่แมสเนี่ยทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนหรือว่าการหายใจของตัวผู้วิ่งหรือผู้ออกกำลังกายเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาได้
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเวลาเราออกกำลังกายไปเราก็จะยิ่งเหนื่อยใช่ไหมครับเราจะยิ่งหายใจเร็วขึ้น
ครับ
การหายใจเร็วขึ้นเนี่ยบางทียิ่งการใส่แมสไปเนี่ยทำให้เราอึดอัดครับ อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายเนี่ย ด้อยลงไป หรืออาจจะทำให้มีปัญหาตามมาได้
ครับ
อาจจะทำให้เหนื่อยเกินไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่ได้แนะนำในเรื่องของการใส่แมสในการออกกำลังกาย
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
อาจจะเกิดผลเสียตามมามากกว่า ส่วนเรื่องของการออกกำลังกายในคนทั่วไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำว่าให้เริ่มออกกำลังกาย
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ย คุณอาจจะเริ่มโดยการแค่ทำงานบ้าน กวาดบ้านถูพื้นเดินขึ้นลงบันได
ครับ ครับ
ซักผ้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่ในสำหรับคนทั่วไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะแนะนำว่าถ้าคุณสามารถออกกำลังกายได้สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ หรือว่าประมาณสัก
ครับ
สามสิบ นาที สักห้า
ครับ
วันต่อสัปดาห์เนี่ย ถือว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยในระยะยาวได้
นี่ ครับถ้างั้นดีเลยอาจารย์อาจารย์พอจะมีท่าออกกำลังกายอะไรที่พอจะทำได้ในบ้านบ้างไหมครับ
นะครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเราลองมาทำพร้อมกันเลยไหมครับ
ครับ อุ๊ยได้ครับได้ครับ
ครับเป็นท่าง่ายๆเลยนะครับก็คือเป็นท่าเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
high knee นะครับหรือว่าคล้ายๆว่าวิ่งอยู่กับที่นี่แหละนะครับ
ครับ อืม ครับ
ทำโดยการยกขาขึ้นมานะครับและแตะสลับขากันนะครับ
ยกขาขึ้นมา อ๋อครับ
ทีนี้ถ้าเราทำเร็วขึ้นก็เหมือนเราวิ่งอยู่กับที่นะครับ
อ๋อ
เราสามารถทำต่อเนื่องได้หรือว่าทำเป็นเซตก็ได้นะครับ
ครับ
อาจจะแนะนำว่าถ้าเริ่มต้นอาจจะทำต่อเนื่องสักหนึ่งนาทีถึงสองนาทีไปก่อนแล้วก็พักนะครับอาจจะทำสักสามเซตเป็นการเริ่มต้นการออกกำลังกายก่อนนะครับก็
อ๋อครับ ครับ อันนี้ต้องต้องกระโดดไหมอาจารย์
กระโดดก็ได้ครับกระโดดก็อาจจะเพิ่มความแรงขึ้นเพิ่มความเร็วขึ้นได้
โดดกระโดดอ๋อ แต่ถ้า ถ้าไม่ไหวก็คือยกขาเฉย
ถ้าไม่ไหวก็ยกขาเฉยๆหรือว่าบางคนเพิ่งเริ่มก็ช้าๆก่อนได้
ๆครับโอ้
ถือว่าเป็นการขยับ ก็เป็นการบริหารที่ได้ทั้งขาได้ทั้งลำตัวด้วยนะครับเป็นท่าเริ่มต้นที่สามารถทำได้นี่พูดไปก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวใช่ครับอาจารย์งั้นเราไปกันตอนนี้ดีกว่าครับอาจารย์ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทิมจาก
ได้ครับ
Basem มากๆนะครับถ้ามีคำถามอะไรผมคงต้องถามอาจารย์อีกผมเริ่มหายใจไม่ทันแล้วครับอาจารย์อาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับผม ยินดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหอาจารย์นี่ผมรู้สึกผมผอมลงนะครับอาจารย์
โอ้ โอ้โห slender มากเลยครับอาจารย์
โอ้โหผอมลงไหมครับ
สุดๆอืมเดี๋ยวอีกสักพักคงจะผอมครับ
อ่า อ้าว
นี่แหละครับอาจารย์ครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราต้องทำงานในภาวะวิกฤตแบบนี้ แต่ว่ากายเราก็ต้องแข็งแรงครับใจเราก็ต้องแข็งแรงครับ
อืม จริงครับ
Be active อย่างที่คุณหมอทิมบอกครับ
อ่าใช่ครับอาจารย์
เอาละครับเรามาออกพร้อมๆกัน
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
อ๋อแต่อย่าลืมนะครับ Click and Pause ทุกเช้าเพื่อเราทุกคนครับอย่างนั้นนะอาจารย์
Click and Pause ทุกเช้าเพื่อเราทุกคนครับ นี่ครับแตะสลับครับ โอ้อาจารย์